สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวชวนกินหมูย่างนะคะ หมูย่างแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มีมันบดมันต้มนะคะ หมูย่างนี่ก็แบบสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราเอามาย่างนะคะเนาะเมนูง่ายๆเลยค่ะวันนี้ ลูกกินสามีกินก็กินตามลูกไปแล้วกันนะคะเนาะอ่าแล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เชอร์รี่นะคะ สตรอเบอรี่เชอร์รี่ค่ะนะคะเนาะวันนี้เมนูง่ายๆเลยค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะเนาะเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ มาค่ะมากินกับแม่กาว หมูเราซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบเขาหมักไว้แล้วนะคะ เอามาเอามาย่างนะคะเนาะแล้วก็มันต้มก็ต้มเองนะคะ มันบดแม่กาวก็ทำเองนะคะเนาะให้เด็กๆกินนะคะเนาะมาค่ะมาแซ่บๆกับแม่กาวนะคะเนาะเอาแบบง่ายๆเลยค่ะวันนี้แล้วก็มีฮอทดอกนะคะฮอทดอกเหลือจากเด็กๆค่ะ <laughs> เหลือจากเด็กๆนะคะเนาะมาค่ะไม่รู้จะกินอะไรนะคะนะหมูย่างสเต็กหมู <laughs> สเต็กหมูแม่กาวไม่ค่อยถนัดช้อนนะคะเนาะมามันบดแม่กาวทำเองค่ะอร่อยค่ะมีแบบหมักแบบอะไรอ่ะแม่กาวก็เรียกไม่ถูกนะคะเนาะใส่พริกไทยกับพริกไทยแดงกับพริกไทยเขียวแล้วกันนะคะเนาะไม่ถนัดค่ะขออยากใช้มือนะคะใช้มือผึ้งผึ้งค่ะผึ้งได้กลิ่น ใช้มีดไม่ถนัดนะ เลยดีค่ะ อืม ผึ้งค่ะ มันบดมะกาวทำให้เด็กๆนะคะเนาะ เด็กๆกินแล้วค่ะ กินกับป้าป๋านะคะเนาะ อืม <laughs> ใช้มือนะคะเนาะ หมูย่างเนี่ยค่ะเนาะ กินกับส้มตำคงจะอร่อยนะคะเนาะ อากาศดีค่ะ มีแดดค่ะวันนี้ ฮอทดอก อันนี้แบบสีแดง อันนี้แบบสีเขียวนะคะเนาะ แม่กาวก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเนาะ ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะคะเนาะ อร่อยอยู่ค่ะ มันบด มันบดแม่กาวก็ทำง่ายๆเลยนะคะเนาะ ต้มมันแล้วก็มาบด ใส่เนยใส่นมใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ทำให้ลูกๆกินนะคะเนาะ อยากมีส้มตำเด้กินกับหมูย่าง มันต้มนะคะเนาะ มันฝรั่งต้มค่ะ แม่กาวชอบสีแดงมากกว่าสีเขียวนะคะ สีแดงมีรสชาติอร่อยกว่าสีเขียว ค่ะ ต่อด้วยเชอร์รี่ค่ะ หวานหวานค่ะ หวานอมเปรี้ยว สตอค่ะ สตรอเบอรี่ วันนี้มาเมนูง่ายๆนะคะเนาะ พ่อบ้านทำ พ่อย่าพ่อบ้านย่างหมูนะคะแม่กาวต้มมันกับมันบดนะคะเนาะ แม่มีสไปซ์นะคะ มีสไปซ์ค่ะ กินแล้วก็ อื้อๆนะคะนะ ค่ะ คลิปนี้แม่เกาขอตัวไปก่อนนะคะเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกติดที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเนาะ ค่ะ คลิปไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ